สวัสดีค่ะ เทปนี้ก็เป็นเทปที่สองนะคะ เพราะว่าเทปแรกเต็มแล้ว อันนี้ก็จะมาดูสำหรับกาวต่อขนตากับขนตานะคะ กาวต่อขนตาเนี่ยก็อันนี้คือแสบมากนะคะ ก็จะมีหลายรูปหลายทรงมากทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบสามสิบสี่ แบบอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีใสค่ะ ก็คือมองไม่เห็นสีเลยนะคะสำหรับเอ่อต่อพวกขนตาสีสี คือรุ่นพวกนี้เนี่ยก็จะแสบตาค่ะเนี่ยแสบตานะคะ รุ่นนี้ก็คือแสบตาหมดนะคะ อันนี้ก็คือจะแสบนิดหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือไม่แสบตาค่ะ ไม่แสบตาเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าบริษัท ก็แล้วแต่คุณจะเลือกใช้งานกันนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแสบนิดนึงนะคะ แล้วก็ติดแน่นติดเร็ว อันนี้ก็คือแสบนิดนึงเหมือนกันนะคะ เนื้อความละเอียดพวกนี้คือจะมีความละเอียดมากนะคะ อันนี้ก็คือจะแสบนิดนึง อันนี้เป็นของเกาหลีค่ะ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกแบรนด์กันนะคะ ทีนี้เรามาดูขนตากัน ขนตาเนี่ยจะแตกต่างกันที่บริษัท แล้วก็แตกต่างที่ขนาดนะคะ อันนี้เนี่ยคือขนาดนะคะ บางสุดก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็ตัว C ค่ะ ก็คือความงอนระดับ C ดูจากข้างๆนะคะ ก็คือความงอนระดับ C แล้วก็จะมี ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะ คุณก็สังเกต ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ยก็เส้นก็จะหนาหน่อยนะคะ นะคะ ก็ ก็คือมันจะมีตัวถูกแล้วก็ตัวแพงแล้วแต่คุณเลือกการใช้งาน แล้วก็จะมีพวกขนตาสีๆนะคะ สมมุติว่าบริษัทนี้เนี่ยจะมี เอ่อ สี่รุ่นนะคะ ก็คือของบริษัทนี้ก็มีขนตาสีด้วย แล้วก็อันนี้ก็อีกบริษัทหนึ่งนะคะ จะมี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้คุณเลือกใช้งานก็จะเป็นตัว C นะคะ อันนี้คือเราจะมีตัว C เยอะมากนะคะ ก็คือนี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ดูจากโลโก้นะคะ คือบริษัทเดียวกันแต่ว่าเป็นคนละรุ่นกัน ก็คือจะผลิตไม่เหมือนกัน แล้วก็อันนี้คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ แล้วก็อันนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ค่ะ เป็นตัว C นะคะ ตัว C คืองอนระดับงอนที่ลูกค้าชื่นชอบมาก แล้วก็จะมี ซี ซี ด้วยคืองอนมาก งอนมากเนี่ยคือจะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งห้า สังเกตนะคะ จะงอนงอนงอนมาก ดับเบิลเลยค่ะ C เขาเรียกว่า ซี ซี ค่ะ นะคะ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ ไซส์ สิบสอง อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ก็แล้วแต่คุณเช็คความนุ่มกันดูว่าจะชอบความนุ่มระดับระดับไหนกันนะคะ เห็นไหมคะ เวลาเราเช็คขนตาค่ะ ก็แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ ความนุ่มนะคะ อันนี้คือจะเป็นตัว J นะคะ นี่นะคะ ตัว J J ก็คือธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติ แล้วก็ขนาดคือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นี่คือจะขายดีสุด ขนาดกลางนะคะ ที่ลูกค้าชื่นชอบมาก แล้วก็ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นตัว J นะคะ แล้วก็เป็นเส้นแบน นี่ค่ะ จะเป็นเส้นแบนนะคะ เส้นแบนหมายความว่าทุกๆบริษัทที่ผ่านมาจะเป็นเส้นกลม อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นแบนนะคะ มีความแบน มันจะเป็น เอ่อ เป็นรุ่นพิเศษที่เป็นทำเป็นเส้นแบนมาโดยเฉพาะนะคะ จะมี ศูนย์จุดหนึ่งสอง กับ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ให้เลือกนะคะ อันนี้เราก็จะมาดูขนตาล่างค่ะ ขนตาล่างเนี่ยจะประมาณ ห้ามิลลิเมตร นะคะ ถ้าคุณต้องการยาวกว่านี้นะคะ ก็จะมีไซส์หก ไซส์เจ็ดนะคะ แล้วแต่แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมี อย่างรุ่นนี้ก็จะมีไซส์หก ไซส์เจ็ด ซึ่งเรามาทำขนตาล่างนะคะ แล้วก็ ถ้าคุณชอบ C ความงอน แต่ถ้าต้องการเป็นธรรมชาติเนี่ย ตัวนี้คือเป็นตัว J นะคะ ที่ทำขนตาล่างนะคะ ทีนี้คุณจะใส่ขนตาล่างเนี่ย จะใส่สั้นยาวเนี่ย มันอยู่ที่ดวงตาของลูกค้านะคะว่าสมมุติว่าถ้าเขาขนตาจริงๆของเขาเนี่ยสั้นมากคุณก็ไม่สามารถที่จะใส่ยาวได้เนื่องจากจะไปทิ่มตรงใต้แก้มของเขา แต่ถ้าเกิดเขาสั้นมากคุณก็ต้องใส่ที่ไม่สั้นมากเกินไปอยู่ที่ขนาดพอควรค่ะ มันก็จะพอดีกันสวยงามนะคะ และทีนี้เราก็จะมาดูรุ่นใหม่นะคะ จะเป็น เอ่อ แคทตี้ดอ นะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ก็คือว่าเขาจะทำมาโดยเฉพาะให้มีระดับหลายระดับอยู่ในเส้นเดียวกันอยู่ในแถวเดียวกันนะคะ จะอยู่ในแถวเดียวกันเลยเห็นไหมคะ สามารถดึงได้เนี่ยช่องหนึ่งดึงได้หลายเส้นค่ะ เห็นไหมคะเขาทำมาโดยเฉพาะเพื่อให้คุณเนี่ยทำงานได้ง่าย รุ่นนี้จะสวยงามมากนะคะ แล้วก็นุ่มมาก นะคะ สังเกตดูได้จะนุ่มมากนะคะ ตัวนี้ก็คือจะเป็น สาม ดี ค่ะ ทำจากเส้นผมเลยนะคะ จะเขียนไว้เลยนะคะ Eraser Extension นะคะ อันนี้ก็คือจะมีความนุ่มมาก แล้วก็ เส้นหนึ่งเนี่ยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว C แล้วก็ช่องหนึ่งเนี่ยมีสองเส้นนะคะ ถ้าคนที่เคยใช้อยู่จะรู้ว่านุ่มมาก ขนตาเนี่ยจะมีหลายหลายรุ่นมาก จะออกมาไวมาก วิวัฒนาการคือไวมากนะคะ ก็แล้วแต่ช่างเลือกใช้ว่าชอบรุ่นไหน ก็จะมีตั้งแต่ถูกแพง ก็คือแล้วแต่บริษัท บริษัทไหนผลิตมาถูกเราก็ขายถูก บริษัทไหนผลิตมาแพงก็ขายแพงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนตาช่อนะคะ ขนตาช่อเราก็จะมีหลายแบบหลายรุ่น อันนี้ทำจากเส้นผม วิวัฒนาการใหม่แล้วนะคะ จะทำจากเส้นผม นะคะ แล้วแต่ คุณจะเลือกว่าคุณอยากจะเลือกรุ่นไหน แต่ละรุ่นเนี่ยจะดูที่โลโก้นะคะ ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ คุณก็ต้องไปเลือกดูว่าคุณชื่นชอบแบบไหน อันนี้เนี่ยเป็น Cat Eye รุ่นนี้เนี่ยขนตาเล็กต่อมาจะสวยมากค่ะ ดูนะคะ ความงอนก็จะโอเคมาก อันนี้ก็จะเป็นรุ่นหนาเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ ไซส์เนี่ยจะมีเยอะมากนะคะ ก็แล้วแต่คุณต้องการ ถ้าคุณคุณต้องการสั้น คุณก็เลือกซื้อขนาดสั้น ก็จะมีบางรุ่นจะมีเริ่มตั้งแต่ เจ็ดมิลลิเมตร บางรุ่นก็จะมีตั้งแต่ หกมิลลิเมตร นะคะ ไล่ไปจนถึง สิบสามถึงสิบสี่มิลลิเมตร ค่ะ บางรุ่นขนตาเส้นจะมี สิบห้ามิลลิเมตร ก็แล้วแต่ความชื่นชอบหรือว่าความต้องการของลูกค้า